สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีข่าวสารนะครับมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับผู้ประกันตนทั่วประเทศกว่า13ล้านคนก็ได้เฮนะครับเมื่อที่ประชุมครม.นะครับก็ได้เคาะเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา33และก็มาตรา39อีกเป็นเวลา3เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม65เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับท่านมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับครม.นะครับก็มีมติเห็นชอบลดเงินสมทบนะครับช่วยทั้งนายจ้างและลูกจ้างนะครับก็เริ่มเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและผู้ใช้แรงงานจึงได้ออก10มาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ใช้แรงงานนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการลดเงินสมทบประกันสังคมเพื่อช่วยเหลือนายจ้างผู้ประกอบการและพี่น้องผู้ประกันตน โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดและสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลให้นะครับเศรษฐกิจและค่าครองชีพต้นทุนการผลิตและบริการของไทยและต่างประเทศมีอัตราเพิ่มขึ้นนะครับและโดยวันที่ 5 เมษายนนะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลดเงินสมทบนายจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับจากเดิมร้อยละ 5 เหลือฝ่ายละร้อยละ 1 ของค่าจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับปรับลดเงินอัตราสมทบจากเดิมร้อยละ 9 นะครับเดือนละ 432 บาทเหลือร้อยละ 1.9 หรือเหลือประมาณเดือนละ 91 บาทนะครับโดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับฝ่ายรัฐบาลก็ยังส่งเงินสมทบในอัตราเดิมคือร้อยละ 2.75 ของค่าจ้างผู้ประกันตนนะครับซึ่งนายสุชาติก็ได้ให้เหตุผลกับเรื่องนี้ว่านะครับสำหรับมาตรการลดเงินสมทบเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประกันตนในยามเดือดร้อนนะครับจะส่งผลให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินสมทบที่ลดลงตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,800 บาทต่อคน รวมเป็นเงินกว่า 18,000 ล้านบาทไปใช้เพิ่มกระแสเงินสดให้ผู้ประกันตนมีสภาพคล่องมากขึ้นหากลูกจ้างผู้ประกันตนติดเชื้อต้องรักษาตัวไม่สามารถประกอบอาชีพได้ทำให้ขาดรายได้นะครับอีกทั้งมาตรการดังกล่าวจะเป็นการลดปัญหาทางการเงินของผู้ประกันตนทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนายสุชาติกล่าวไว้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต้นทุนที่สูงขึ้นและเพิ่มสภาพคล่องให้กับนายจ้างเป็นจำนวนเงินกว่าหมื่นกว่าล้านบาทนะครับเพิ่มศักยภาพในการรักษาการจ้างงานส่งผลให้สามารถประกอบธุรกิจไปได้อย่างต่อเนื่องในระบบเศรษฐกิจเงินสมทบที่ลดลงมากกว่า 30,000 กว่าล้านบาทนี้ก็จะกลายเป็นเม็ดเงินที่นำมาใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำหรับขั้นตอนต่อจากนี้ไปนะครับกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมจะได้เร่งดำเนินการเพื่อให้ประกาศใช้เป็นกฎหมายให้ทันภายในเวลาที่กำหนดนะครับก็สำหรับมาตรการเยียวยาในรอบนี้นะครับก็ลดเงินสมทบ ผู้ประกันตนมาตรา33และ39 3เดือนนะครับก็เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมไปเลยนายสุชาติก็บอกว่านะครับผู้ประกันตนก็จะมีเงินเหลือในแต่ละเดือนคนละเป็นพันเลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับสิ่งที่ผู้ประกันตนอยากได้ก็คือนะครับเรื่องการนำเงินชราภาพออกมาใช้ก่อนนะครับซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับผู้ประกันตนนะครับแต่ว่าทางแรงงานก็ไปทำในสิ่งที่ผู้ประกันตนก็ไม่อยากจะได้เท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดจากประกันสังคมนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ